โอเคฮะ สวัสดีฮะ แล้วก็กลับมาตามสัญญาของเราแล้วนะ กับคลิปสุ่มน้องนาฮิดะนะฮะ หรือว่าน้อง เอ่อ น้องชื่ออะไรนะ เอ่อ บูเออ หรือเรียกว่าคุซานารินะฮะ เออ เอ่อ หูเตาก็ไม่ ไม่ ไม่ได้เตรียมตัวปั้นนะฮะ คือวันนี้ฮะ ผมจะมาสุ่มเอาน้องนาฮิดะนะฮะ ซึ่งผมเก็บโลไว้แล้ว เอ่อ ประมาณแป๊บนึงนะฮะ อ่า แป๊บนึง อ่า ห้า สิบ เอ่อ นั่นล่ะ นั่นล่ะ เอ่อ เอ้ย นี่ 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 สิบหก นี่ นี่ สิบสี่ สิบสี่ คูณห้า เป็น อ่า เท่าไหร่นะวะ สิบสี่ คูณห้า เออ ประมาณหกสิบนะฮะ ก็เหลืออีกประมาณแบบ สามสิบ กว่านะฮะ ก็เลย มา มาสุ่มกันดีกว่าฮะ พูดพร่ำทำเพลง พูดมากละ เราจะสุ่มหนึ่ง เราจะสุ่มไปเลยนะฮะ หนึ่งครั้ง เฮ้ย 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 เอาจริงดิ เฮ้ย อุ้ย แย่ละ กูแย่ละ กูแย่ละ กู กูไม่กล้าเลยวะ อย่า ขอร้อง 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 อย่า ไอ้เหี้ยใจเต้น อุ้ย เหี้ยใจเต้น
こんにちは。アビディアの森所属のレンジャー長、ティナリだ。雨林の生態系や乳林者の安全を守るのが仕事さ。
กูว่าแล้วว่ากูต้องรุนแรงกูรุนแรงทุกตัวเลย
初めての人はアビディアの森サバイバルガイドを読んで、特に
กูรุนแรงทุกตัวเลย
食用キノコと毒キノコの見分け方って。
ทีละลีเอื้อด้วยโอ้จบแล้ว มา เรายังไม่ไม่เรายังไม่เรายังไม่ทิ้งความหวัง เรายังไม่ทิ้งความหวังอะท่านผู้ชมเรายังไม่ทิ้งความหวังอะ เราอย่าเพิ่งทิ้งความหวังนะฮะ ผมจะ skip ไปเลยนะฮะ ไป skip อ่าดี <laughs> ก็ดีแหละ เฮ้ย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  เว้ย มาละมาละมาละ ต้องมาละ นี่ดาขอร้องละ มาเลยเถอะขอร้อง เออหนึ่งสอง สาม เฮ้ย
はじめまして、かしら。 <laughs> あなたのことはもうずっと見ていたわ。
เย้ เย้กูได้โว้ย
私はナヒーダ。子供に見えるかもしれないけど、どの大人よりもこの世界を理解しているはずよ。
เออ เออ อ่า
ねえ、私の知識とあなたの見識を交換しない？
โอ้ ข้ามได้เลยฮะ ข้ามได้ละ ฟินละฟินละพอละฟินละฮะกูฟินละต่อไปฮะ เรามาต่อกันที่สิ่งที่เรียกว่าตู้อาวุธเลยนะ นี่ฮะไหนๆก็เอาเลยฮะ เอาเลยฮะ นี่เดี๋ยว อันนี้ดาบใหญ่เหรอ ดาบใหญ่ เออ คนของคิดนี่ใช่ไหมมาฮะสุ่มกันต่อดีกว่า เราจะ เราจะสกิปเลยนะฮะ ว่าตัวอาวุธเราก็แบบ เอ่อ จะบอกว่าหวังก็หวังอยู่นะ หยานเฟย โอ้ หยานเฟยมาด้วยว้าว อ่าสุ่มอีกอันหนึ่งไปโลนึงโลนึง สุ่มอีกโลนึงไปก่อน อ่าโอเคโลนึงมาละมาละ โอเคอีกสิบโลไป สีทอง ไม่สีทอง ไม่เป็นไร ไม่สีทองไม่เป็นไรฮะ ซื้อ ซื้อ ห้า ไม่ไม่ฮะ อืมกูไม่น่าสุ่มดาบคินิชเลยเหี้ยแผ่นที่แล้วไอ้สัตว์ แย่จัง ไม่ออก ไม่ออกอะไรทั้งนั้น ไม่ออกอะไรทั้งนั้น โหดเหี้ยมาก โหดเหี้ยมาก โหดเหี้ยมากเลยเหลือกี่วันเนี่ยเพื่อน เหลือกี่วันเนี่ย สองวันสองวันโอเคโอเคโอเคสองวันสองวัน โอเคฮะตอนนี้เราก็จะมา ทำสิ่งที่เรียกว่า แบบนึง เออ ซี สาม สี่สามอ่า นายน้อยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมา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 เราจะไม่นั้นนายน้อยอ่ะเพราะว่าเรา นี่ฮะ signature ของเรา คุณน้องกุศลของเรานะเรื่องนั้นในด้านนี้นะนั่นก็ เอายัดไปเลย ยัดไปเลยทั้งหมด
頭
โอ๊ย ขอโทษนะฮะ skip เผลอ มาติดนิสัย อ๋อตอนตอนตอนอัพตอนอัพ
考えが広がったわ。空と海さえ入ってしまうほどよ。
อ่า ฟังเสียงแล้วรู้สึกดีดีดีต่อใจจริงๆ ไป หกสิบ มีเสียงพูดไหมน้องไม่มี งั้นก็เราก็ไปต่อเลยฮะ เอาวัสดุไม่พอเลยเนี่ย โอ้แย่จัง แบบหนึ่ง เราจะเรียวเราจะเรียวฮะเราจะไม่ตัดไม่อะไรทั้งนั้น เราจะไม่ตรงไม่ตัดไม่อะไรทั้งนั้นฮะคือแบบเพียวๆเลย เอ่อนี่นะฮะคือเอกลักษณ์ของช่องเราฮะ เพียวๆไม่มีอะไรตัดต่อ teleport สิเฮ้ย โอเคฮะ ไปต่อฮะเราเราไปต่อกัน นึก นึกว่าหาของอัพพอแล้วซะอีกแย่จังไง อืมของอัพ skill ก็ค่อยไปหา ใหม่อีกก็แล้วกัน น้องขาดอะไรนะ อ่า อันนี้ปะ เอานี้ก่อน เออไม่รู้ว่าเห็นแต่มันเป็นเลขสิบอะ อ่าคุณคุซานาริครับน้องนาฮิระ ไปต่อฮะ
この感覚、まるでサウマラタハスがハスの葉を見つけ、サンゴ真珠が貝を見つけたみたい。
อ่า ได้ฟังเสียงแล้วรู้สึก ดีดีๆต่อใจจริงๆ โอ้โหจะเยี่ยมกันเนี่ย อี เอ็กซ์ พี เกินเหรอ เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ย ขายตั้งสามอันไอ้
雨
บ้า
風の中。
แบบนี้นะเผื่อพอ เผื่อพอ เผื่อพอ ขายอีกสองอันอะ มันขายอีกสองอันอะท่านผู้ชม มันขายอีกสองอันอะ นึกว่าแต่พอไอ้บ้า มันแลกเอาไม่ได้เหมือนของใครสไตล์เร็วด้วยสิ อืม นะฮะก็สำหรับคลิปนี้ <laughs> จบจบคลิปเลยไหม จบคลิปเลยไหมไม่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  What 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 is this นี่คืออะไร
ふるさとを。
โอเคอ่ะแล้วก็อ่า อ่าสถานะอ่า เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บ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 
<laughs>
ไม่ต้องห่วงฮะผมหา อะไรให้น้องเรียบร้อยแล้ว ฮะดีสีดีบูนะฮะ เออนิ้ง คือหาของให้เฉยๆฮะแต่ยังไม่ทันได้อัพ แต่อัพไปบางส่วนแล้วแหละ ได้ละ รีเจน อ่า นี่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  อี อาร์ นี่เอ่อชำนาญธาตุ เอ่อส่วนอาวุธก็เอาของ นิ้ง นี่ ตามจริงอยากใส่แมปป้าให้ ให้อยู่นะแต่ เอานี้อันนี้ดีกว่า เออมันมี reset cooldown skill อะ อันนี้ชำนาญท่าของคุณคุซาริผมคือ หกร้อยเจ็ดสิบนะฮะ อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว ฮะ เอาฟื้นฟูพลังงาน เอาฟื้นฟูพลังงานไปน่าจะดีที่สุด ไม่สิออฟออฟออฟเรามีฟื้นฟูพลังงานแล้วทั้งนั้นก็ยัด มันได้พลังชีวิตด้วยอ่ะ อ่าเป็นเป็นนี้ก็ได้กัน แล้วก็อ่ะเสริมพลังไป เอาทีเดียวไม่ได้เหรอ ไม่ไม่ไม่ค่อยๆไปค่อยๆดีกว่า ไอ้พลังชีวิตสวย พลังโจมตีก็เออเอาก็ได้ พลังชีวิตเออสวยเอามาอีก สิบห้าเออ เออฟื้นฟูพลังงานสิเออสวย อันนี้อัตรา คีฟื้นฟูพลังงานเออเอาอันนี้ก่อนดีกว่าไหม เออโจมตีฟื้นฟูพลังงาน ห้าจุดสอง พลังโจมตีพลังป้องกันพลังชีวิต อืมเอาใช้นี่ขัดแก้ขัดไปก่อนก็แล้วกันนะฮะ เราเน้นที่แบบว่าแบบ ฟื้นฟูพลังงานก่อนนะฮะ อืม มันก็ออฟออฟออฟเป็นโจมตีอยู่แล้วเนาะ อันนี้ดีกว่า ใช่ใช่ใช่ง่ายสุด <laughs> ทุกอย่างที่กูฟาร์มมาแม่งหายเกลี้ยงเลย <laughs> ทุกอย่างที่กูฟาร์มมาคือหายเกลี้ยงหมด เออ ดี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  อืม ผมว่าคลิปนี้มันน่าจะจบเพียงเท่านี้ <laughs> จะสั้นไปไหม อ๋อใช่ใช่ใช่อัพอัพ skill เอ่อไหนวะ นี่ไง ต้ม เอ้ยกดผิดไอ้ว่า ติดติดจากของใครติดจากสตาร์เร็วติดจากรางดาวมา นี่ก็ไม่ได้เนาะ โอเค อืม อ่า แป๊บหนึ่ง แหละ
と故郷のつながりは。
แหละให้หมดเลย อ่าไหนล่ะ ไหนล่ะแลกให้หมดเลยไป ห้าสิบห้าอันเนี่ยโดริ <laughs> ห้าสิบห้าอันเอาไปเลย เอาไปเลย ห้าสิบห้าอันเอาไปเลยโดริ
もうこの刀のみでござる。
อืม คุณคิดว่าผมปั้นนะนั่นผมปั้นน้องผู้สานาริตันแน่นอนฮะไม่ต้องห่วงท่านผู้ชมผมเอ่อเตรียมของมาแค่นี้ <laughs> คือมันขาดแค่สองอันกับไอ้นี่ แค่นี้เองนะฮะ อืมก็ เดี๋ยว อัพ อัพให้ตันก่อน เฮ้ยกดอัพสิเฮ้ย อืม อืมใช้ตังทุกอย่างต้องใช้ตัง เครดิตอืมโมรา ติดติดของใครมาอีกแล้วไอโฟ กดอัพสิวะ สวย อืม อัพอีก อืมอัพอีก อืม อัพอีกอืม ขอให้พออีก อัพนี่ก่อน อัพก่อน อืม อืมผลาญ การผลาญตัง <laughs> ผลาญตังเอาอีก เอาอีกเอ้ยทำเวลาหน่อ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 ย อ่าอันไหน อันนี้ปะ ใช่ใช่อันนี้มีไม่ใช่ใช่ เอาเลย เอาเลยเอาเลย เอาเลย ขอ ขอแค่ คุณ เธอแค่น้องเท่านั้นนะ โอเค ต่อไปก็ อ่า ไหนอะ เนี่ย อันนี้ แล้ว อ๋อ ตรงมีอันนี้ก่อนปะ มีศูนย์ โอเคฮะ น่าจะมีแค่นี้ละนะฮะสำหรับ อ่าแป๊บนึง กราฟิกอาจจะไม่ แป๊บนึงนะ
まだ行ったことのない場所がたくさんあるの。
โอ้ย เวลกูโคโคมิกูยังไม่ได้อีกเออแต่ก็ไม่เป็นไรสำหรับคลิปนี้ฮะ ต้องขอ เอ่อตัวเองเอ่อ ถ้าชอบคลิปนี้ฮะถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ สำหรับการสุ่มน้องนาฮิดะนั้นคือเจ๋วเปรี้ยวมากเลยนะสำหรับคลิปนี้ฮะต้อง ขอจบกันไปแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะด้วยนะครับขอบคุณครับ